สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถกระบะสายบันเทิง ราคาพิเศษมาแนะนำให้ลูกค้าชมคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo 2.5e ปี 2007 ตัวนี้เป็นตัวรองท็อป ลองดูครับผมว่าตัวนี้มีของแต่งของแถมอะไรให้บ้าง เริ่มจากล้อเลย ตัวนี้เป็นล้อเวล ขอบ 18 นะครับผมใส่ยาง 255 50 ขอบ 18 ยางหนาๆนุ่มๆ ขับไม่มีกระเด้งไม่มีกระด้างแน่นอน ลองมาดูที่ภายในครับ ภายในต้องบอกว่าแสงสีเสียงจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ ตัวนี้ เครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเนาะแล้วลองดูที่เบาะกับแผงประตูข้าง เป็นเบาะผ้าจากโรงงานไม่มีฉีกไม่มีขาดบ่งบอกถึงการดูแลของเจ้าของเก่า ซึ่งดูแลค่อนข้างดีนะคันนี้ ลองดูที่สีภายนอกครับ สีภายนอกเป็น สีอาบมาใหม่นะ สีอาบมาใหม่ สีสวยฉ่ำๆเลยตัวนี้ ประกันโครงสร้างตัวถังให้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีคว่ำสภาพสำหรับรถ 15 ปีตัวนี้ถือว่าสวยนะครับผม สวยน่าใช้งาน ลองมาดูที่ห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2KD 2.5 ดีเซลนะครับผม เครื่องเดิมจากโตโยต้า ลองดูที่ซอกซ้ายขวาครับ ซอกเดิม นะ ส่วนตัวเครื่อง เครื่องแห้งๆ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึม สามารถใช้ งานได้ยาวๆ เนาะตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปราคาพิเศษ ผมขายอยู่แค่ 249,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับผมท่านได้รถกระบะ เครื่องเสียงชุดใหญ่ สภาพสวยๆ ใช้งานยาวๆ ในราคาแค่ 249,000 และตัวนี้ใช้เงินออกรถแค่ 9,000 เท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่สนใจ คันนี้ผ่อนอยู่แค่ 5,000 ปลายๆ 5 ปี ใครสนใจลองเข้ามาดูรถได้ที่ร้านลีลา CARSCENTER หรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ 091-406-5544 สำหรับคนที่อยากได้คลิปเครื่องเสียง ผมมีถ่ายเก็บไว้อยู่ ทักแชทมาเดี๋ยวผมส่งแชทให้ดูนะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน